สวัสดีสวัสดี มื้อนี้ข่อยก็สิพามาเล่นเกม Roblox กันเด้อจ้า รอก่อนรอก่อน เปิดแม่ นี่ข่อยดิสิมาเล่นเกมอันจังซี่ล่ะ เขาเร็วเขาเร็วอุ้ยอุ้ยเร็วรวยเร็ว มีเสียงรบกวนนิดหนึ่งเด้ออาย ฟังไหนไปฟังไหนล่ะ โอ้ยปะตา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 ย โอ้ยติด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  ไม่ตก อูแง อูแง เอามาเอามาเอามา ยัง โอ้ย มาสีแมงเว้ย ว้าย ติดอยู่ได้ ว้าย โอ้ย ไปยากเนาะ ติดกับไอ้พวกนี้ใครสร้างเดี๋ยวเจอ โอ้ยติดอีกแล้วจะสร้างแบบนี้ไว้ทำไมวะ จะตายไม่ตายก็มาเถอะโอ้ ล้านรอบแล้วยังไม่ได้สักตาเลย ใครสร้าง ใครสร้างโลบอกบอกนี้วะ บอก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 หน่อย พอดีว่าน้องอยากรู้อะ โอ้แม่งด่านแต่ละด่านก็ไม่ใช่จะจะง่ายจน เพลิดเพลินเนาะ ตอนแรกก็ตกไปตรงเนี้ยเลย เนี่ยไม่ชอบไอ้ไอ้อันเนี้ยเลย เข้าดิ เข้าให้กู เข้า เข้า เออ เข้า เส้นชัยของพี่ โอ้โหมันเสียเวลาตรงนี้แหละ กรุณาไม่มีได้ไหม กูจะทันไหมเนี่ย โอ้ย รอตรง จะเป็นฝ่ายแพ้เนี่ย โอ้ยป่านนี้เขารอกูเป็นลาศาสตร์แล้วมั้ง เนี่ย ขอว้าไปนู่นเลยได้ไหม หนูไม่ห่วงหรอกค่ะ สวัสดีครับจะมาจอดี เนี่ยโอ้ยอมตายเลยก็ได้มั้งเออ เฮ้ย ไม่เป็นไร เฮ้ยอย่าเบียดกันดิ โอ้ยตายเลยเนี่ย พากันเบียดกันทำไมอะ ไม่เคยไปกันหรือไง ทำไมเขาไม่มีเส้นให้วะ ขึ้นดิ โอ้โหเลยนะเว้ย โอ้ย เสีย อยากได้แบบอาชิบะเดชิบะโดชิบะด้าเลยอะได้จะพอได้ไหม อยากไปแบบรวดเร็วๆไม่ได้หรอ ไม่มีเลยหรอ ตอนแต่ตอนนี้จะตายแล้วนะ ตายแต่หน้าแต่ตาเลย มันเป็นเพราะที่เราวิ่งช้าเลยเราเล่นกะโอ้โห โอ้โห เวลาแม่งแค่